สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน AirDrop นะครับ ซึ่งมีในอุปกรณ์ของ Apple นะครับ อย่างเช่น iPhone iPod iPad พวก MacBook อะไรต่างๆนะครับ โดย AirDrop ก็จะเป็นเหมือนการส่งข้อมูลผ่าน Bluetooth และก็ Wi-Fi Direct นะครับ ก็จะมีความเร็วในการส่งไฟล์ ส่งวิดีโอ ส่งรูปภาพอะไรต่างๆนะครับ จากอุปกรณ์ของ Apple ด้วยกันนะครับ ซึ่งการส่งไฟล์ ส่งรูปภาพ ส่งวิดีโอผ่าน AirDrop จะแตกต่างจากการส่งไฟล์ผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆ เช่น ไลน์ Facebook อ่า และก็แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ข้อแตกต่างคืออ่าถ้าเราส่งไฟล์ รูปภาพจากเครื่อง iPhone ที่เราถ่ายจากเครื่องที่หนึ่ง ส่งไปเครื่องที่สองอ่าไฟล์รูปภาพก็จะไม่ถูกการ ก็จะไม่ถูกบีบอัดนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ต้นฉบับ อย่างเช่นเราส่งรูปภาพที่มีขนาด สี่เมกะไบต์นะครับ จาก iPhone เครื่องที่หนึ่ง ไปเครื่องที่สอง เมื่อเราทำการส่งเสร็จเครื่องที่สอง ก็จะได้รับไฟล์ รูปภาพที่มีความจุ ที่มีขนาด สี่เมกะไบต์เหมือนกันนะครับ โดยเป็นภาพต้นฉบับเลย ไม่มีการบีบอัดหรือว่าลดประสิทธิภาพของรูปลง ข้อดีก็คือรูปภาพที่ได้มันจะ ได้ประสิทธิภาพของรูปที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ สามารถเอาไปตกแต่งไปดึงสีอะไรต่างๆได้ดีกว่าภาพที่ถูกลดขนาดแล้วก็บีบอัดนะครับ ครับ ข้อดีอีกอย่างของการส่ง AirDrop นะครับ ก็คือเรื่องความเร็วนะครับ โดยการส่ง AirDrop ก็คือจะเป็นการส่ง จากเครื่องต่อเครื่องเลย ผ่าน Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีความเร็วแล้วก็ มีประสิทธิภาพสูง แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ คือเราต้องทำการอัปโหลดไฟล์ จากเครื่องหนึ่ง ส่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็คือมันก็จะ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบวิธีการส่ง AirDrop กันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะทำการเปิด AirDrop นะครับ โดยเลื่อน Control Center ขึ้นนะครับ จากนั้นไปกดตรงในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ กดค้างไว้แล้วก็จะมีเมนู AirDrop นะครับ เราก็กดเปิด AirDrop นะครับ เลือกกลุ่มที่เราต้องการจะแชร์นะครับ จากนั้นสัญลักษณ์ AirDrop ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่เรา ต้องการจะส่งรูปภาพไปยังอีกเครื่องก่อนหน้านี้นะครับ ครับ ในส่วนของเครื่องที่เราจะทำการส่งไฟล์รูปภาพไป แล้วก็มาทำการเปิด AirDrop โดยมีขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเปิดใน Control Center ครับผม ไอคอน AirDrop ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ เปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth เมื่อเปิด AirDrop เสร็จนะครับ เราก็จะทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะส่งไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะทำการเลือกส่งทั้ง รูปภาพและก็วิดีโอนะครับ ที่เป็นไฟล์ต้นฉบับนะครับ จากนั้นกดปุ่มแชร์ที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ เราก็จะไปเลือกในส่วนของเมนู AirDrop นะครับ กด AirDrop เสร็จก็จะปรากฏรายชื่ออุปกรณ์ที่เราค้นพบ AirDrop นะครับ ในที่นี้เราจะทำการส่ง เครื่อง iPhone ที่มีชื่อว่า iPhone เอส อี สอง นะครับ ทำการกดเลือก โดยเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราทำการส่ง AirDrop ไปนะครับ จากนั้นกลับไปที่เครื่องที่เราทำการรับไฟล์ AirDrop นะครับ กดยอมรับ เมื่อเรากดยอมรับเสร็จนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการส่งไฟล์นะครับ โดยสถานะจะแจ้งว่าทำการส่งแล้วนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปเช็คในเครื่องที่เราทำการรับไฟล์ AirDrop นะครับ ก็จะมีรูปภาพปรากฏขึ้นนะครับ ครับสำหรับไฟล์ที่เราได้รับมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ต้นฉบับไม่มีการ ถูกบีบอัดหรือว่าลดประสิทธิภาพลงนะครับ โดยเราสามารถดูข้อมูลของไฟล์รูปภาพได้นะครับ โดยการเลื่อนสไลด์ขึ้นนะครับ มันก็จะมีข้อมูลรายละเอียดของรูปภาพต่างๆนะครับ ว่ามีขนาดกี่พิกเซล ขนาดไฟล์เท่าไหร่ แล้วก็เป็นไฟล์ประเภทไหน ถ่ายจาก iPhone อะไร ครับ หลังจากที่เราทำการส่งไฟล์ AirDrop เรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการปิด ตัว AirDrop ทั้งเครื่องส่งและก็เครื่องรับนะครับ สาเหตุที่ปิดก็คือเพื่อ ให้เครื่องทำให้เครื่องประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไว้ เครื่องเราก็จะทำการ standby แล้วก็ค้นหาสัญญาณ AirDrop ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน AirDrop นะครับ ก็คือถ้าเราจะใช้ AirDrop ค่อยมาเปิดนะครับ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นมาได้ นิดนึงนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์และก็สามารถนำไปใช้งานกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดในส่วนไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ